สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับรายการเมาส์ข่าวดังเช่นเคยค่ะสำหรับสัปดาห์นี้เรามีเรื่องราวของในวงการบันเทิงมาอัปเดตกันค่ะ
ค่ะ
อ่ะ มาเริ่มกันที่เรื่องราวของหนุ่มสุดฮอตคนนี้นั่นเลยค่ะนั่นก็คือนักร้องหนุ่มเสียงดีอย่างเจฟชาเตอร์นั่นเองค่ะ ที่ล่าสุดเนี่ยเขาดันไปตกน้องเกลได้เต็มๆ
อืม
คือไม่รู้ว่าใครตกใครกันแน่เพราะตอนแรกเนี่ยเหมือนเจฟจะโดนน้องเกลตก แต่กลายเป็นว่าตอนนี้น้องเกลโดนพี่เจฟตกนั่นเองค่ะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยมันมีคลิปออกมาว่าน้องเกลเนี่ยเขาอยู่กับห้าหนุ่มเทวพรหมพระเอกของช่องสามแต่กลายเป็นว่าเรียกหาพี่เจฟชาเตอร์ซะงั้นอะเรื่องราวจะเป็นไงไปฟังหนุ่มเจฟกันเลยค่ะ
ถูกต้อง
ผู้ชายยกมาทั้งวังก็ไม่สนใจ
โอ้ตายแล้วก็คือ
ได้เห็นคลิปนั้นป่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เขาพูดเลยว่าพี่เจฟพี่เจฟพี่เจฟ
เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้โหใจบางแล้วน้ำหน้าอย่างเงี้ย
เออ
เออมันแบบ คือคือดูคลิปนั้นแล้วรู้สึกว่าอยากไปเล่นด้วยเลยเออรู้สึกว่าน้องๆก็แบบเออรู้สึก ได้เป็นหนึ่งในแบบพี่ที่รู้สึกว่า capable ในการเล่นด้วยของน้องเกลรู้สึกว่าเออรู้สึกว่าภูมิใจแล้วก็รู้สึกว่าเออ แบบถ้ามีโอกาสก็คงอยากจะไปแบบเล่นกับน้องอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะว่า โหเห็นหน้านั้นแล้วไม่ไหวจริงๆมันสั้นคิวซะเหลือเกินครับผม
เออ มันเป็นยังไงกับปากเพราะว่าปากน้องก็แบบว่าอืมแล้วก็แบบอืมพี่เจฟไม่มาอย่างเงี้ย
อ๋อ <laughs> คือคือเราเห็นคลิปแรกแล้วแหละคลิปแรกมันเป็นคลิปของเอ่อที่เป็น
ที่เราถือเค้กไปให้
ที่มาอ่าใช่ใช่ที่แบบว่าแบบพี่เจฟอยู่ไหนอ่ะอ่าแล้วผมก็รู้สึกว่าโอ้น้องแบบมีน้องมีน้องคิดถึงน้องคิดถึงอะไรเงี้ยก็เลยมาเจออีกช็อตหนึ่งคือแบบไม่ไหวเลยใจบาง
คลิปหนึ่ง เออเออ
เออครับผม
สรุปใครโดนใครตก
ทั้งคู่
เออ
<laughs> ครับผม
เพราะอย่างว่าอย่างพี่ชมก็บอกว่าเราชนะพีพีตรงที่ว่าเขาดู เอ็มวีเราเขา
เพราะพี่ไม่ไม่ต้องพูดชื่อพีพีดีกว่า
ทำไมอะทำไมอะ
พีพีไม่ได้อยู่ในสมการนี้ตั้งแต่แรกแล้ว
แสดงว่าพีพีไปต่อท้ายแล้วเพราะว่าคุณชายขึ้นมาคุณชายก็ยังตก
ไม่ได้ต่อท้ายด้วยพีพีไม่อยู่ในแถว
ทำไมอะเขาเปิด เอ็ม วี ให้ดูนะแต่แค่น้องน้องเขาอยู่บน
น้องไม่รู้จักพีพีพี่
ทำไมอ่ะเขาเปิด เอ็ม วี นะแม่ชมเดี๋ยวนี้เลย
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เราพูดเรื่องพีพีไปเลยเพราะว่าพีพีเนี่ยแพ้ไปแล้วไม่ต้องเริ่มอะไร
ยังไม่ได้เริ่มเลย
ไม่ต้องเริ่มพีพีแพ้ไปแล้ว
อ่า
อ่าพีพีจบแค่นี้นะ
อ่า
พีพีไม่มีไม่มีการแบบไปสับต่อว่าเอ้ยพีพีรู้สึกยังไงอะไรไม่ไม่มีแล้วนะ
อ่า หรือด้วยความที่เราเป็นผู้ชนะอยู่แล้วเรามีแนะนำพีพีไหมถ้าจะต้องเข้าทางเกลให้เขาเกลตกต้องทำยังไง
ผมว่าถึงจุดนี้แล้วมันไม่มีอะไรคำแนะนำไหนจะช่วยพีพีได้แล้ว พีพีก็ต้องทำใจ
อ๋อ
ดื่มดื่มน้ำเยอะๆดื่มน้ำเยอะๆไม่พักผ่อนนี่เพียงพอแล้วก็ไปซื้อบัตรคอนเสิร์ตไปดูผม
อ๋อได้พักผ่อนเพียงพอเหรอ เอออย่าเห็นว่าพีพีขึ้นไปเป็นแขกรับเชิญนะ
<laughs> ไม่มีไม่มีครับผม
เออ
แต่ไม่ชมให้พีพีไปร้องงูเขียวกินตับตุ๊กแกแล้วนะ
เออพอเข้าไปเออให้ซ้อมเพลงนี้
ผมว่าต่อให้น้องเอ่อน้องพีพีเนี่ยเขาร้องจนคอแตกมันก็จะ อาจจะโทษทีนะพีพีนะโอเคโอเค
ตัดเรื่องไม่เหลือใยเลยอ่ะ เออ
ครับผม
มีอะไรอยาก
ต้องบอกเลยว่าต่างคนต่างเอ็นดูกันก็อย่างที่เจฟ่บอกว่า
ใช คือโดนตกทั้งคู่
ใช่ต่างคนต่างตกกันแล้วที่สำคัญเนี่ยเจฟเขาเอ็นดูน้องเกลมากแล้วยิ่งได้เห็นคลิปที่น้องเกลเนี่ยเรียกชื่อเขาเขาบอกว่าอยากไปหาอยากไปเล่นด้วยทันทีเลยนั่นเองค่ะแล้วก็ฝาก
ใช่ ใจบางเลย
ใช่แล้วก็ฝากบอกพีพีด้วยว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องพูดถึงชื่อพีพีเลยก็ได้เพราะว่าพีพีเขาไม่ได้อยู่ในสมการนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วแล้วก็ไม่ได้อยู่ในแถวด้วยไม่ได้อยู่หางแถวด้วยไม่ได้ต่อแถวอยู่แล้วก็อยากบอกพีพีว่าให้พักผ่อนทำใจแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆเพราะว่าน้องเกลเนี่ยเขาไม่รู้จักพีพีอยู่แล้วนั่นเองค่ะ
ถูกต้อง อืม ใช่เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีเรื่องราวของการขิงกันนั่นเองว่า
ใช่
น้องเกลเนี่ยรักใครมากกว่ากันอืมมาต่อกันที่คุณแม่คนสวยอย่างแอนนี่บรูคนั่นเองค่ะ
อืม
ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าตัวแล้วก็ลูกชายเนี่ยได้ไปออกรายการคุยแซบโชว์นั่นเองค่ะ
ค่ะ
หลังจากที่จบรายการเนี่ยแม่หนิงปณิตาเนี่ยก็ได้มอบเงินรางวัล
อืม
เรียกได้ว่าเป็นขวัญถุงให้กับลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของเธอนั่นเองค่ะ ที่เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆค่ะ แถมยังบอกกับน้องอีกด้วยว่าฝากดูแลแม่ด้วยดูแลแม่ให้ดีๆนั่นเองค่ะ เรียกว่าเป็นโมเมนต์ที่น่าประทับใจสุดๆเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ
เรื่องราวจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปฟังจากแม่แอนกันเลยดีกว่าค่ะ
เราก็เกรงใจพี่หนิง
เกรงใจเขา เพราะว่า <clears throat> ทุกคนก็มีภาระหน้าที่ ถึงแม้พี่หนิงแกจะแบบมีเยอะแล้ว <laughs> ก็
<laughs> ยังไงแม่
ก็เกรงใจค่ะเออ
แต่เขาเอ็นดูไงแม่เหมือนเป็นลูกเขาเหมือนอีกคนนึง
เพราะว่าเห็นน้องก็ออกมาออกรายการมาตั้งนานก็เจอตลอด แกคง แกคงเอ็นดูน้องนั่นแหละ เพราะว่าน่าจะเป็นช็อตที่น้องเอาพวงมาลัยไปให้อะ แล้วพี่หนิงบอกว่า เออไม่ต้อง ไม่ต้องนั่งหรอก แล้วน้องบอกว่าไม่เป็นไรครับผม แล้วก็นางก็ลุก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 ไปหาแกแล้วคงจะเป็นความรู้สึกนั้นแหละ พี่หนิงแกคง happy อะที่แบบ
นางไม่ได้ลูกชายด้วยนางได้ลูกสาวนางก็น่าจะเอ็นดูอย่างนี้แม่อืม
ค่ะค่ะก็เกรงใจเนาะ แต่ก็รับได้ค่ะ
<laughs> เออประเด็นเรื่องนี้ก็เพิ่งไปเจอพี่หนิงมาไม่ได้ถามประเด็นเรื่องนี้เลยว่า
<laughs> อืม
ที่ให้เพราะแบบเอ็นดูน้องเพราะว่าเห็นตั้งแต่เด็กเข้าวงการมีโอกาสเข้าวงการไหมเพราะว่าพี่หนิงเผื่อเอามาเป็นนักแสดงอย่างนี้แม่
อืม อ๋อ ฝากถามให้พี่ด้วยนะ
ไม่มีปัญหา
<laughs>
<laughs> เราจะสนับสนุนลูกลูกลูกเราไหมคะถ้าเข้าวงการบันเทิงแล้ว
อยู่ที่เขา
ใช่แววไหมแม่
เขา เขาอะเป็นคนที่ทำได้ทุกอย่าง เอาจริงๆ เขาทำได้ แล้วทำได้ดีด้วย เพราะว่าตอนอยู่ในโรงเรียนอย่างเงี้ย มันก็จะมีแบบการแสดงมีอะไรอย่างงี้อยู่แล้ว เขาทำได้ แล้วเขาทำได้ดีมากด้วย
เขาบอกแม่ไหมว่าชอบทางด้านนี้
แต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้อยาก แบบไม่ได้ wanna be เขาไม่ได้ wanna be แต่ถ้าให้เขาทำเขาทำได้ แต่เขาไม่ได้แบบว่า โอ้ อยากเป็นดารา ไม่
อืมก็ไม่เลยยังยังยังไม่ตอนนี้อนาคตไม่แน่เนาะแม่เ
อืม เราก็ไม่รู้เขาแต่ว่าพี่ก็ให้เขาแบบเออให้เขาแหละ
เพราะว่ามีคน support ลูกแม่เต็มเลย ถ้าเข้าวงการมาอ่ะอย่างเช่นแบบพี่หนึ่งเอยพี่หนิงคนนึงแหละที่แบบว่าจะคอย support อย่างเงี้ย
ก็ถ้าถ้าถ้าเป็นผู้ใหญ่แบบอย่างอย่างเนี้ยคือเป็นผู้ใหญ่ที่เขาจะพาลูกเราไปในทางที่ดีแน่ๆเราถ้าถ้าลูกเราเอาด้วยอะเราก็โอเคแต่ถ้าน้องบอกว่าโอเคแม่ผมจะเป็น illustrator เอาโอเค
เอาโอเค
เราไป illustrator ไปไป เออไปเลยไป
ก็แค่นั้นเลย
ก็แค่นั้นแหละ
อ่ะงานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าแม่แอนเนี่ยก็บอกว่าก็แอบเกรงใจเขานิดนึงถึงแม้ว่าแม่หนิงเนี่ยจะรวยอยู่แล้วแต่ก็แอบเกรงใจอยู่นิดนึงนั่นเองค่ะด้วยความที่มีช็อตนึงเนี่ยทางด้านลูกชายเนี่ยได้ออกถือดอกไม้แล้วก็จะไปไหว้แม่หนิงปณิตานั่นเองแถมยังจะนั่งคุกเข่าไหว้อีกด้วย
อืม อืม อื
ทำให้แม่หนิงเนี่ยรู้สึกว่าเอ็นดูมากๆจึงมอบเงินเนี่ยเป็นขวัญถุงเป็นเงินให้กำลังใจนั่นเองค่ะ
ม ค่ะ ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ยังไงขอฝากรายการเมาส์ข่าวดังด้วยนะคะ มีทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลาห้าโมงเย็นทางแฟนเพจ Facebook มาดามเม้าท์ค่ะ
และช่องทาง YouTube Madame Channel ทุกแพลตฟอร์มค่ะ
สำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ